สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
ครับ Official
เฮ้ย ยังไม่ได้สักตัวเลยตกมาทั้งวันแล้วโถเอ้ยเบื่อว่ะไม่มีอะไรสนุกสนุกให้ทำเลยปิดเทอมทั้งทีน่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้ทำเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรเสียงเหมือนอะไรระเบิดเลยว่ามาจากฝั่งนู้นเฮ้ยอะไรวะ หรือว่าจะมีผู้ก่อไอ้โจรก่อการร้ายแถวนี้ไปดูก่อนคืออะไรขึ้นอะไรวะตกใจเลยเสียงระเบิดเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นทางนี้นะเสียงอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย อุกกาบาตตกเหรอเฮ้ยมีมีกล่องอะไรด้วยเดี๋ยวนะ มีกล่องอะไรก็จริงแต่ว่าทำไมมีกล้องกล้องประหลาดอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยกล้องอะไรเนี่ย เออฮัลโหลครับมีใครดูกล้องอยู่เปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นผมไหมอะไรไม่รู้อะแต่ว่าตอนที่ผมเจออุกกาบาตประหลาดครับมันอยู่ตรงนี้แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะเออเออมีเฮ้ยอะไรเนี่ยแว่นอะไรเนี่ย ไหนลองใส่ดิชึบเฮ้ยอะไรเนี่ยแว่นน้ำเงินน้ำเงินอุ้ยแว่นมาแปลกๆเออแว่นประหลาดซะจริงเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงอะไรอะ เหมือนมือมันมันจะอยู่ข้างหลังฉันเสียงเสียงนี่มันอ้า ปวดศีรษะจังเลยหัวฉันต้องกระแทกอะไรวะเนี่ย เอ้ยเฮ้ยจะที่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอ้ไอ้เล่นตัวเมื่อกี้มันกินมาเฮ้ยเปิดประตูเว้ยเฮ้ยพี่เปิดประตูเปิดฟันเว้ยเอาฉันออกไปปล่อยฟันแกนะเว้ยโอ้ฟันแข็งจังมัดปวดมือด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเลี่ยนเฮ้ยไม่ใช่นี่วะ
ใครใครใครอะ
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ
นายนายนั่นแหละใคร
ฉันฉันชื่อแซมมี่นะชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อเคียวยะนาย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 โดนกินเหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่ฉันโดนกินจริงเหรอเนี่ยฉันว่าตอนแรกฉันคิดว่าฉันฉันแค่คิดบ้าๆบอๆโอ้ชิบหายแล้วโดนกินมานี่เราโดนตัวอะไรกินมานายรู้ไหมเนี่ย
นั่นมันเป็นตัวแดงๆปะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ใช่ใช่ตัวแดงเหมือนกันฉันว่าน่าจะเป็นเอเลี่ยนหรอมั้งใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ฉันฉันฉันใส่แว่นมาแล้วฉันก็โดนกินอ่ะ
อย่าบอกนะว่าแว่นที่เราใส่อ่ะมันเป็นตัวสัญญาณเรียกเอเลี่ยนแล้วทำให้เราเห็นเอเลี่ยนด้วย
ใช่เหรอ
นายนายเห็นอุกกาบาตปะเหมือนฉันไหม
ใช่ใช่ใช่ฉันได้ยินเสียงฉันก็เลยมาดู
ใช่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  ใช่ฉันก็เห็นอุกกาบาตเหมือนกันฉันเลยมาดูแสดงว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันคอยจับมนุษย์มากินแน่นอนเลยอ่ะแย่แล้ว
นี่ ฉันฉันฉันดูดิฉันเจอแต่กระดูก
แล้วแล้วเรามีเวลากี่ชั่วโมงวะเนี่ยถึงเราจะย่อยสลายเนี่ยเอเลี่ยนมันไม่เหมือนเอเลี่ยนมันไม่เหมือนมนุษย์ด้วยถ้าเป็นมนุษย์อ่ะแป๊บเดียวมันก็ย่อยสลายแล้วไม่กี่ชั่วโมงอ่ะแต่เอเลี่ยนฉันไม่รู้อ่ะ
เออจะเยอะ แต่ แต่เหมือนว่าในในนี้จะมีของของคนที่เดินเคยเดินมานะลองดูดิฉันก็
อุ้ย ใช่หรอเดี๋ยวดูดิเฮ้ย
ฉันพอเก็บมาได้บ้างเฮ้ย
ตกใจ หัวกะโหลกอุ้ยอันนี้เขาตายแล้วจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ในกระดูกหมดเลย
อุ้ย โอ้ยกระดูกเต็มหมดเลยใช่ไหนฉันลองดูทุกกล่องเลยไหนนายเจออะไรดีเฮ้ยฉันเจอปืนฉันเจอปืนเฮ้ยนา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 ยมาปืนดินี่เนี่ยมีกระบอกนึงเนี่ยเนี่ยกล่องนี้กล่องนี้เออ
นี่ นี่นี่นี่ เฮ้ยปืนปืนปืนนี่
มีใยมุมเต็มหมดเลยฉันว่านะที่เนี่ย
อันนี้ขวานขวาน ในในนายนายในนี้มีขวานนะ
เนี่ยนะไม่ขวานะไหนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว thank you เอาแล้วแล้วนี่นายนายเข้ามานานยังเนี่ย
ฉันฉันเข้ามาได้สองชั่วโมงกว่าๆเองอะ
สองชั่วโมงกว่าแสดงว่านายยังไม่ย่อยสลายใช่ไหมแสดงว่าโอเคฉันว่าหลายชั่วโมงอยู่มั้งหรือว่าเราจะไม่ลงกับเพาะมันเราติดอยู่ตรงหน้าฟันอยู่เลยเนี่ยนายเข้าไปสำรวจข้างในยัง
ก็ จังเลยนายมีกระสุนไหมฉันมีแต่ปืนแต่ฉันไม่มีกระสุน
เออเออมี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 ฉันมีอยู่สิบแม็กอะนายเอาไปเอาไปตามฉันมาเพื่อนโอ้ยมีคนตายแล้วไปสู่สุคตินะครับเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เฮ้ยไปเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยฉันว่าตรงนี้ไปไม่ได้ฉันฉันฉันได้ยินเสียงอยู่
เออใช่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 ฉันไปไม่ได้เหมือนกันโอ้ยเสียงมันวังเวงมากเลยข้างในอะเพื่อน
เราเราลงไปข้างล่างก่อนไหม
เออได้ได้ได้ไอ้ตรงตรงนายชื่ออะไรฉันลืมแล้ว
ฉันชื่อเคียวยะเคียวยะ
โอเคยะเออนั่นแหละสวัสดีเคียะโอ้ยตามมาตามมาโอ้ยอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นรากกระดูกของมันมาเพื่อนโอ้ยตรงนี้มีกล่องด้วย
เออ เอ้ยข้างข้างล่างมีตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราเรา
นะใช่หรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้เพื่อนระวังระวังมันอาจจะเป็นพิษก็ได้เฮ้ยฉันเห็นตรงนี้มันมีกล่องอ่ะฉันลองลองอย่าลองไปอ่ะ
เฮ้ย ฉันฉันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ฉันว่าลงไปข้างล่างก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นมาก็ได้
เออเออเอออันนี้ก็จริงแล้วเราเราขึ้นได้ใช่ไหมนายคิดว่าเราขึ้นได้ไหม
ฉันว่าน่าจะขึ้นได้นะเพราะว่ามีทางอยู่
โอเคได้เพื่อน นั้นเราเราต้องสอยพวกนี้ก่อนว่ะเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นปีศาจเออคงคงคงเหล็กแมงมุมอ่ะเพื่อนฆ่ามัน
เออเออ เออเออ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิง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 
โอ้ย ระวังน้ำแดงอย่าไปโดนน้ำแดงนะฉันว่าน้ำแดงอาจจะเป็นกรดในกระเพาะของมันก็ได้น้ำกรดน้ำกรดโอ้ยฉันขอโทษขอโทษขอโทษฉันเปิดยิงนะเฮ้ยระวังเพื่อนระวังระวังระวังลงมาลงมาเออปล่อยปล่อยไปไป
โอเคโอเค
เออยิงมันไปยิงมันไปแต่ว่าก็อย่ามันอย่ามันตีเรานะโอ้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวสองตัวสองตัวเพื่อนมันมีเป็นสามสี่ตัวเลยยิงมันยิงมันยิงมัน
ค่อยๆค่อยๆยิงกระสุนมีจำกัด
เออก็จริงก็จริงก็จริงประตูของประตูของนายผมฉันอยากใช้มีดมากเลยว่ะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงมันนะอุ้ยอุ้ยโอ้น้ำแดงเต็มเลยว่ะโอ้ยชิบหายแล้วเราไปไงเนี่ยอ๋อฉันรู้แล้วชุบโอเค ก็เอางี้ชุบ
ยิงฉันยิงก็อยู่ฉันยิงก็อยู่
เออสวยสวยสวยฉันฉันมายิงใกล้ๆฉันว่าน่าจะยิงใกล้ๆน่าจะดีกว่าแย่แล้วนี่มาใกล้ดินี่เอามีฟันมันมีฟันมัน
ตีตีไปตีไปตีไปไป
นี่ นี่ฉันตีมันอยู่โดดไปเลยนี่แน่เฮ้ยนี่นี่นี่แน่เฮ้ยนี่ตายแล้ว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 โอ้ฉันเกือบตายเลยเพื่อนแต่ว่าน้ำแดงรู้สึกว่าเมื่อกี้ฉันโดนแล้วฉันรู้สึกแบบเออฉันรู้สึกว่าฉันฉันจะละลายจริงๆว่ะเพราะว่าน้ำแดงๆเนี่ยเป็นน้ำ
เดี๋ยวจะช่วยแล้ว เออ สงสัยมันมันเป็นมันเป็นกฎ
ใช่มันเป็นกรดจริงด้วยแต่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถ้าถ้าถ้าเพิ่งโดนอ่ะน่าจะไม่เป็นไรเฮ้ยมีคนตายแล้วอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนข้างหน้ารู้สึกว่ามีทางว่ะใช่มีใช่ใช่หรอมีคนเหรอ
เฮ้ย มี มีมีคนอยู่อะ น่ามีคนเอเลี่ยน
เฮ้ยลุงลุงลุงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหรือเป็นมิตรลองไหม
เฮ้ยมีมีแต่จูเราเรา
มัน มันหน้าเหมือน หน้าเหมือนมนุษย์เลยเพื่อนเอาไงให้ฉันขุดปะ
เรา เขาจะให้เราเข้าไปหรือเปล่า
เออไม่รู้อ่ะเออ
ลองดู
ฉันขอเข้าไปหน่อยนะครับฮัลโหลนายอ๋อชึบชึบโอเคฉันทิ้งไม้ก่อนแล้วกันนะเออ
โอ้โห เขาเป็นคนดีปะวะ
ส สวัสดีครับลุง
เออ เออ
โอ้ย
เออไปดิ
เอออันนี้พวกพวกลุงเป็นไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าฉันอ่าฉันเป็นเอเลี่ยนอะนะจะมาจากดาวที่มีชื่อว่าไนตัสโบ
นายตัดโบเออชื่อไม่คุ้นเลยแฮะ
โหชื่อดาวโคตรเท่
เออนั่นแหละครับเออแต่ว่าลุงครับแล้วลุงอยู่ที่นี่มานานกันหรือยังครับเนี่ย
เออ ฉันอยู่ได้มาเหรอห้าสิบชั่วโมงแล้วนะ
ห้าสิบชั่วโมงยังไม่ย่อยสลายแสดงว่า
แต่ว่านำนานกว่านั้น
โอ้ แสดงว่าเราเราเราจะไม่โดนเราเราจะไม่โดนย่อยใช่ไหมครับเนี่ย
เออ ฉันไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเป็นมนุษย์อย่างพวกแกที่อ่อนแอนะอาจจะตายภายในสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชั่วโมงก็ได้นะ
เอออันนี้ก็จริงเนาะ
เอออันนี้ถูก
มนุษย์มนุษย์มนุษย์เนื้อเนื้อเนื้อหนังเนี่ยมันต่างจากเราอยู่แล้วนะเอเลี่ยนนะเนาะ
ใช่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 
เออแล้วลุงครับพอจะช่วยวิธีหาทางออกให้พวกผมได้ไหมครับเนี่ย
โทษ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 
เออ ไม่รู้สินะแต่ถ้าอยากได้พวกอาวงอาวุธนะไปแลกกับหัวหน้าเผ่าพวกฉันสิอ่าตัวสีม่วงน่ะ
ตัวสีม่วงเหรอครับเออได้ครับได้ครับผมเออนั่นขอบคุณมากนะฮะ
โอ้โหเนี่ยเหรอ
เออ มีอาหารไหมฉันหิวมากเพราะฉันไม่ได้กินอะไรมา หลายวันแล้วนะ
เออไม่มีเลยครับผม
เออเออไม่มีนะครับ
เออไม่เป็นไร
โอ้ยไปไปไปโอ้ยเสร็จครับลุงม่วงโอ้ยอ๋อนี่ไงเราต้องหาของมาแลกเห็นปะเนี่ยมีพวกเออเป็นเออเป็น
ไป อ๋อ
magic อะไรบาบาเพื่อมาแลกชุดทหารแล้วก็แลกกระสุนกระสุนด้วยอ่ะมีเอกสารข้อมูลด้วยใช่แลกกระสุนได้แล้วก็มีโอเคนายจำของที่ต้องแลกไว้นะเฮ้ยเราเราเราสำรวจไหมเฮ้ยมีบันไดด้วยอันนี้
อันนี้เอกสารข้อมูลแลกกระสุน เจจำอยู่จำอยู่ เดี๋ยวมันเอาทางไว้เอาขึ้นแน่เลย
เออเฮ้ยนั้นนั้นเราเป็นบันไดแล้วเราไปสำรวจทางเก่าป่ะที่ฉันบอกว่าจะพาจะพานายไปเมื่อกี้
ไปไปฉันว่าในนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเขาน่าจะแจกของหมดแล้ว
ไม่มีอะไรใช่ปะ เออก็จริงก็จริงไปไปไปตามมาแล้วกลับทางเก่าใช่ไหมเพื่อน
ไปไป อ่ะเราไปทางเก่ากัน
กระสุนนายเหลือเท่าไหร่อ่ะ
กระสุนฉันเหลือ
ฉันเหลือสองอ่ะ
สองแม็กอะ
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันค่อยเข้าไปเพื่อนค่อยไปไปนึงเดี๋ยวฉันทำทางให้ไปนึงนะนี่โอเค
เออ
โอเคค่อยขึ้นมาค่อยขึ้นมาเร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 าต่อแบบรวดเร็วได้ไหมเนี่ยได้หรือมั้งชึบ
โอ้ ได้เลยได้
ชึบชึบโอเคขึ้นมาขึ้นมาปึ๊บโอเค
ไปไปไป
ทางไหนนะมันอยู่ทางไหนก็ถือว่าเป็นข้างบนใช่ปะโอ้ค่อยๆขึ้นสินะเนี่ยบนสุดเลยโอเคประมาณนี้อ่ะขึ้นง่ายๆหน่อยชึบชึบชึบโอเคขึ้นมาเออทางไหนวะฉันลืมแล้วอ่ะ
ข้างบนข้างบน นี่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 ทางนี้จำได้ทางนี้
โอเคโอเคโอเคเออนายโดดไหวใช่ไหม
ไหวไหว
ชึบโอเคขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยจะตกจะตกระวังระวังระวังเฮ้ยมีตัวอะไรมีมีเลี่ยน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 เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจัดการมันเองฉันจัดการมันเองนี่แน่
โอ้ระวังระวังระวัง เข้ามา จัดการมัน
ฉันว่าเราต้องการชุดเกราะจริงว่ะพวกเอเลี่ยนพวกเอเลี่ยนหุ่นเหล็กเนี่ยมันตีแรงมากเลยเพื่อนโหมีสามตัวข้างล่างอ่ะมีเยอะมากเอางี้นายยิงไปก่อนฉันหาของก่อน
เย้
ในนี้ไม่มีเลยเพื่อนไม่มีของเลย
แล้วมาข้างข้างล่างไง
ในนี้ เออข้างล่างแหละโอเคระวังไว้เพื่อนระวังไว้ระวังไว้นี่โอ้ยมันมันเป็นหุ่นเหล็กอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอเลี่ยนธรรมดามันเป็นหุ่นเหล็ก
เออ อายะ
ใช่ใช่ตายยากมากระวังด้วยเฮ้ยฉันเจอตะเกียงที่ไว้แลกของแล้วนี่ไง
เฮ้ยของเต็ม
นี่ไงเอาจริงอ่ะที่ที่มันที่ไอ้พวกนั้นไอ้พวกไอ้หัวหน้าตัวม่วงมันให้เราเอาเอาของไปแลกอ่ะใช่ว่ามันมันไม่สามารถมาที่นี่ได้แน่เลยอ่ะมันกลัวอะไรพวกนี้เนาะพวกเอเลี่ยนอ่ะได้ตะเกียงแล้วอันนี้คืออะไรนะ
ฉันว่า เรามาได้เรามานี่
เฮ้ย เฮ้ยฉันฉันขุดแล้วเมื่อกี้ฉันได้อาหารเต็มเลยเพื่อนเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ย นี่อาหารเราแบ่งกันแบ่งกัน
นั่นลองขุดดิอ๋อ
อุ้ย
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรฉันได้แล้วนี่ฉันได้มานี่ฉันหนังสือมาด้วยไปหนึ่งอ่านก่อน
โอ้
สวัสดีนายคือคนที่ถูกกินมาเหมือนฉันใช่ไหมถ้านายเห็นบันทึกเล่มนี้ฉันคงได้ตายไปแล้วและฉันคิดว่าบันทึกเล่มนี้อาจจะมีประโยชน์กับนายนะนายมาที่นี่เพราะจะเอาของตรงนี้ไปแลกกับคนตัวม่วงใช่ไหมไม่ใช่คนสิเอเลี่ยนถ้านายอยู่ที่นี่ที่แคปถ้านายอยู่ที่แคมป์นั้นจึงรีบหนีออกมาให้ไวที่สุดพวกมันไม่ใช่เอเลี่ยนที่ดีอย่างที่นายคิดถ้านายอยู่ที่นั่นนายแล้วก็นายแล้วก็นายถูกพวกมันฆ่าและจับมาเป็นอาหารของพวกมันหนีไปซะทางออกที่นี่จะมีที่ฉันรู้คือจุดเสียฟ้าถ้านายไปถึงจงทำลายมันและนายก็จะออกไปได้ลาก่อนสหายฉันทำประโยชน์ให้นายแล้วใช่ไหมฉันได้ตายจากอย่างสงบโอ้โห นี่ก่อนตายเนี่ยก่อนที่เขาจะรู้ว่าตัวเองตายเนี่ยเขาสาเสียงเขียนขึ้นนี้ไว้เพราะว่ารู้แน่ๆว่าในอนาคตเนี่ยมันต้องมีคนมาติดแบบเราแบบเขาเนี่ย
ฉันฉันว่าเขาคือ
เขาเป็นคนดีมากนั้นเรายืนเคารพเขาสักสักชั่วสักชั่วโมงไหมครับเอาหยอกเล่นเอาสักสักสองนาทียืนเคารพเขาก่อนขอโทษนะครับที่พวกผมเอ่อมาช้าเกินไปใช่ขอโทษนะครับและขอบคุณสำหรับบันทึกที่คุณทิ้งไว้โอเคเพื่อนในนี้มี
มาไม่ทัน มีข้อมูล
มีเอกสารข้อมูลเต็มเลยฉันว่าเราได้น่าได้นี่แน่เลยอันนี้
เฮ้ยไม่ได้เลยเนี่ย
นายนายแลกไปเอาไปคนสองอันนะโอ้ยตรงนี้มีนี่ไอ้เจมเจมอัญมณีที่เราต้องไปแลกแต่เพื่อนเขาบอกเขาเตือนว่าไอ้พวกเอเลี่ยนพวกนั้นอ่ะมันเป็นคนไม่ดีอ่ะนายคิดว่าไง
มัน ไม่กล่อง ฉันว่า อาจจะจริงอย่างที่เขาว่านะไม่ค่อยจะเขียนไงแต่ว่าเราก็เชื่อใจเขา
ใช่งั้นงั้นเอางี้ไหมเอางี้ไหมเราเราเราเอาของไปแลกกับพวกมันใช่ปะเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หนีออกมาเลยเคปะเพราะว่าฉันว่าเดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวมันจะอาจจะฆ่าเราเร็วๆนี้เลยก็ได้นะฉันว่าเรารีบกลับแล้วก็ไปแลกเสร็จแล้วเราออกมาเลยดีกว่าไหม
อ๋อ ได้ได้ได้
ไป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 เฮ้ยชึบชึบเอาดีครับลุงเอาของไปแลกฮะโอเคฉันได้หมวกมาแล้วได้กระทามาด้วยเฮ้ยนายนายมีนี่ปะคล้ายๆตะเกียงอ่ะเออเป็นเป็นอารมณ์เหมือนที่ใส่ไม้อะไรเงี้ยเออ
ฮะตะเกียงเหรอ นี่นี่
มีปะมีปะอุ้ยนายแลกของมาแล้วเหรอนายแลกมาไหมคล้ายๆตะเกียงแต่ว่าแลกอ่ะ
นี่นี่ใช่นะนี่
ไหนนะเออใช่ใช่อันนี้แหละนี่แหละแล้วก็มีอันนี้เราแลกมาแล้วแกงเหรอเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ได้นั่นแหละแล้วก็มีอุ้ยนี่ไงแม็กนายแลกแม็กด้วยนะอย่าลืมนะเพื่อนเอาไปไปตอนนั้นพวกผมขอไปก่อนนะฮะเอาไว้เอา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 ไว้เจอกันนะครับ
เออ
ผมจะครับ
จะรีบไปไหนอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออพอดีว่าพวกผมอ๋อพวกผมจะหาทางออกจากนี่ครับ
เออผมคือผมต้องรีบไปครับ
เออนี่นายคิดว่าจะออกไปได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เอางี้ไหมมาเป็นอาหารให้ฉันแล้วไปลงในกระเพาะฉันซะแล้วฉันจะพาพวกนายออกไปเอง
แปลกๆนะครับแปลกๆนะฮะนี่คุณคิดดีหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเออแปลกแปลก
อ่าฮะพวกเรา
เอ้ยเอ้ยจัดการจัดการมันมาแล้วมันมาแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีมาก่อนหนีมาก่อนมาทางนี้เพื่อนหนีไปหนีไประวัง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 ฉันช่วยแล้วโอเค
เออ หัวผมโอ้โห
โหดีนะเพราะมันอ่อนแอเพื่อนตอนนี้นายเอาไปนายเอ่อใส่กับฉันคนละครึ่งคนละครึ่งตัวใส่ไปใส่ไปเพื่อความแข็งแกร่งเออจะไปเป็นชุดเกราะโอ้ยฉันว่าแล้ววันนี้เป็นคนไม่ดีจริงด้วย
แต่แต่ฉัน เหมือนเหมือนฉันจะได้ยินเสียงคนแถวข้างบนอยู่นะเราจะไปช่วยเขาไหม
เออได้ได้ยินเหมือนกันเมื่อกี้ตอนที่ระหว่างต่อสู้อ่ะเออไปดูป่ะ
อาจารย์เดี๋ยวฉันนำให้ฉันได้ยินทั้ง
แล้วเออเออนายนายนายไปดิฉันฉันได้ยินอยู่เหมือนกันตอนที่ฉันต่อสู้อ่ะเออเหมือนเสียงคนขอความช่วยเหลือนะเว้ยฉันใส่ชุดแล้ววันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันวิ่งไวขึ้นว่ะนายคิดเหมือนกันไหม
ใช่ไม่ไหวขึ้นมา
ใช่ไหมเออไหนข้างบนเหรอ
ไม่ใช่ข้างบน
ฉันจะกลับไปทางเดิมใช่ไหมเนี่ยไหนนายได้ยินทางไหนทางนี้เหรอเฮ้ยมีฉันว่าฉันสินเอเอเลี่ยนตัวใหญ่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยจัดการมันก่อนจัดการมันก่อนจัดการมันก่อน
อันนี้ นี่ไง โอ้ย ตาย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 
จัดการมันก่อนจัดการมันก่อนจัดการมันเพื่อนจัดการมันเอเลี่ยน
มันมันถึกมาก
เอเลี่ยนมาโอ้ถ้าฉันมาถึงมากว่ามันจะเป็นหุ่นเหล็กนะฉันว่าไม่ใช่แร่เหล็กธรรมดาด้วยอาจจะเป็นแร่เหล็กจากต่างดาวนะฉันว่านะเออ
เหล็กแบบเป็นมีเดียมเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าฉันคิดว่าพวกนี้มันก็คงถูกกินมาเหมือนเราแหละมันก็คงต้องการเอาชีวิตรอดอะนะ
อะไร ไง
เฮ้ยข้างในมีคนด้วย
ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับ
เออได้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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฮะ
โอ้ เราเราเราครับ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณคุณเป็นใครเนี่ย
ผมเออผมชื่อสตีฟครับผมโดนจับตัวมา
เออแล้วแล้วผมผมไม่มีที่ขุดเออช่วยคุณนะครับทำไงเนี่ย
คุณสตีฟ นี่นี่
เออลองลองไปหาดูสิครับ
ฉันมีฉันมี
ไหนไหนไหนมีเหรอเออไหนไหนคุณเร็วคุณเร็วคุณเร็วด่วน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 เออแล้วแล้วคุณแล้วคุณมาติดได้ไงครับเนี่ย
ฉันมีอยู่ฉันมีอยู่
เออผมถูกไอ้พวกเอเลี่ยนหุ่นหุ่นเหล็กเมื่อกี้จับตัวมาครับแล้วรู้สึกว่าเออฟื้นมาอีกทีก็ติดอยู่ในท้องใครก็ไม่รู้เนี่ย
เออตอนนี้ผมบอกข่าวเออไม่บอกแล้วกันเนาะเออตอนนี้ยังไงครับถ้าคุณตามผมเนี่ยผมจะพาคุณออกไปเอง
อ๋อจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเพราะคุณเป็นคนเหมือนเรา
โอ้ยงั้นดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
เอองั้นคุณรอที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณออกไปเองนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาทางออกก่อนนะครับ
อ๋อได้เลยครับผม
ไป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 
โอเคครับ
เออตรงนี้มีทางไหมไม่มีทางใช่ไหมเราต้องหาอะไรนะที่เขาบอกอะไรสีฟ้าใช่ปะสีฟ้าอ๋อไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะลองลงไปข้างล่างอยู่ไหมฉันลองไปอยู่
ใกล้ของมันปะ ฉันว่าข้างล่างนะยังสำรวจไม่เสร็จเลย
เออใช่ใช่ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณไหนนะประมาณลำคอของมันใช่ปะแล้วก็ที่พวกเอเลี่ยนมันยืนเมื่อกี้เอเลี่ยนตัวเขียวที่มันทำร้ายเราอ่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นเอ่อลำประมาณลำไส้มันอาจจะเป็นตัวของมันอะไรเงี้ยเราลองไปดูห้องหัวใจมันของมันไหมฉันว่ามันต้องมีหัวใจเหมือนเรานี่แหละนะเพราะมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเราเลยนะไปไปลองหาดูเฮ้ยฉันไม่เห็นทางที่มันควรไปเลยอ่ะเอ้ยนั่นไงประตู
ลำคอนะ
ไหนประตูเออมันเขียนว่าห้ามผ่านนะเพื่อนเออนายพอจะมีกุญแจหรือว่าที่ขุดไหมขุดไปเลยก็ได้ไป
ทางนั้นเหรอ เออ ก็ได้เพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้ว
เราขุดไปเลยก็ได้ใช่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 มันมีเอเลี่ยนอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเพื่อนระวัง
อะไรอ่ะ
ระวังระวังระวังฉันว่าแมงมุมเนี่ยเป็นแมงมุมเอเลี่ยนพิษแน่เลยฉันว่าโดนแล้วอาจจะติดพิษก็ได้เพื่อนระวังนะฉันว่าแล้วทำไมพวกนั้นไม่เขียนว่าห้ามผ่านแต่ว่าพวกไอเอเลี่ยนตัวเขียวๆอ่ะไอตัวที่มันอยู่ตรงนั้นฉันว่ามันกลัวพวกแมงมุมแน่เลยว่ะ
เราจะไม่โดนมันกัด
ไปไปไป
มันกลัวทุกอย่างเลยพูดนั้นอ่ะ
ใช่มันกลัวทุกอย่างอ่ะมันมันขี้ป้อนไงมันจะรอกินแต่เราไงมันมันก็น่าจะเป็นพวกที่ต้องการกินสิ่งสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าถ้าอันไหนแข็งแกร่งกว่ามันก็น่าจะไม่สู้มั้งคิดว่างั้นอ่ะ
ไม่กินกันแหละ
แต่ทีนี้เรามีปืนไงมันไม่เคยรู้ว่าเอ่ออาณาจักรอาณาจักรโลกมนุษย์เนี่ยมีอาวุธอะไรแบบนี้มั้งใช่ว่านะนายคิดเหมือนฉันไหม
นวัตกรรมของมนุษย์เป็นยังไง โอ้ย อันนี้จริงนะนายดู
จริงจริงจริงฆ่ามันฆ่ามันทั้งหมดพวกเอเลี่ยนแมงมุมเนี่ยนี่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 โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิตายหนึ่ง
โอ้ เอาละ
ทีนี้กระสุนเราเยอะเพื่อนโอ้ยข้างหน้ามีคนตายแล้วฉันเห็นศพคนเนี้ยน่ะ
อี
ระวังระวังระวังเดินไปทางขวาหน่อย
มันคือเรื่องอะไรหนีมาทางนี้เหรอ
เราเดินไประวังเดินไปทางขวาด้วยโอ้ตายหมดตายหมดยิงมันยิงมันยิงมันเออจัดการมันนี่อ่ะนี่อ่ะตายสักที
ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เออเห็นแล้วเห็นแล้วชื่อนี่อ่ะขึ้นไงวะเนี่ยเอาทางนี้นะต่อบันไดให้แล้วนี่ฉันต่อบันไดขึ้นนี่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 ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวฉันการไอ้ตัวนี้เอง
นี่นี่ อะไรตัวนี้
มาดิมาดิไอ้แมงมุมมันแมงมุมคิดว่าเจ๋งมากเหรอฮะ
แล้ว
คิดว่าเจ๋งมากเหรอเดี๋ยวมันถึงเหมือนกันนะไอ้พวกนั้นนี่อ่ะเรียบร้อยไปเพื่อนไปข้างหน้าต่อโหมีคนเต็มเลยว่ะเอออาจจะหมดแล้วก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยังไงฟ้าฟ้าฉันว่าเป็นหัวใจมันแน่เลยเห็นปะ
คิดว่าเนี่ย เพราะว่าน่าจะหมดแล้วนะ นะ
เออใช่ใช่เราสองคนต้องไปขุดกันไปหนึ่งนะโอ้
เออเดี๋ยวทางมาทางมาทางมา
ย เราต้องต่อขึ้นเราต้องโอเคขึ้นมาเพื่อนชึบชึบโอเคมามามาชึบโอเคตรงนี้ฉันว่าต่อบันไดไปแล้วกันเนาะโอเค
โอ้ เอาเรื่องก่อน
ฮึบฮึบโอเคมาเพื่อนมาเร็วฉันรอนายอยู่ โอ้ยโอ้ยมันจริงมันก็แช่น้ำได้นะเพื่อนแต่ว่าอย่าอย่าแช่เลยดีกว่า รีบมารีบมารีบมาเอ้ยส่งส่งที่คุณมาส่งที่คุณมาส่งที่คุณมาฉันคุณเองฉันจัดการมันเองไปเอางี้นายนำไปนำนายไปก่อนเลยไปไปไปช่วยคุณสตีฟก่อนไปเดี๋ยวฉันรอ
ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวกันนะฉันขอขุดหัวใจมาละนี่แน่นี่แน่ขุดเลยแล้วกันนะไอ้เจ้าเอเลี่ยนมังอานะมาทำอะไรสิ่งที่ไม่ดีกับพวกมนุษย์ไว้ฮะฉันขุดให้พวกให้แกตายไปเลยแล้วกันเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้ฉันอยู่ที่ไหนนะเฮ้ยคุณสตีฟ
ไหน
เป็นไงครับเอ่อปลอดภัยไหมฮะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่พาผมมาจากท้องตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอออันนี้คุณรู้อีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อผมรู้อยู่แล้วครับว่าผมโดนกินเข้ามาขอบคุณมากเลยนะครับคุณเอ่อ
อ่าแซมแซมมี่ครับแล้วก็นิเคียวยะ
อ๋อขอบคุณแซมมี่ขอบคุณเกยามากเลยนะครับที่ช่วยผมออกมาจากที่นั่น
ไม่เป็นไรฮะผมก็โอเคแล้วครับงั้นแยกย้ายกันเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้รอดปลอดภัยหนีเอเลี่ยนด้วยนะฮะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ไปไปเคียวยะไปไปกันดีกว่าเออตกลงนายจะเดินทางกับฉันใช่ไหมเนี่ยเออไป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 
ไป ไปกันไหนก็ได้จะจำทางไม่ได้
เออไปไปไป